สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กลับมาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 10 นะคะ ชื่อว่าเรื่องคำที่มีตัวการันนะ เมื่อวานคุณครูก็ถ่ายทอดไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้ว1คลิป วันนี้เรามาพบกับคลิป EP 2 กันนะคะ เอาละเราจะเข้าสู่เนื้อหากันแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ เอาดูเฟรมต่อไปเลยนะคะ เด็กๆ เฟรมต่อไป เอาล่ะเฟรมนี้ให้เด็กๆอ่านบทร้อยกรองนะคะ สังเกตคำที่มีตัวการัน ชื่อว่าตัวการันอยู่ที่นี่ ตัวการันอยู่ที่นี่นะ เด็กๆดูพร้อมคุณครูไปนะคะ คุณครูอ่านให้ฟังเด็กๆก็อ่านในใจไปก่อนนะลูกนะเอาดูนะ มนุษย์อัศจรรย์ คิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ เวทมนต์อิทธิฤทธิ์วันอาทิตย์เที่ยวสงกรานต์ไตรรงค์เอกลักษณ์ แจ้งประจักษ์ปาฏิหาริย์วัยเยาว์เล่าเหตุการณ์คำเหล่านี้มีการัน เอาล่ะทำไมจึงให้อ่านบทร้อยกรองที่มีตัวการัน เพราะเขาให้สังเกตคำที่มีตัวการันนั่นเองนะลูกนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูคำที่มีตัวการันมีลักษณะดังนี้ 1. ตัวการันที่อยู่ท้ายคำเมื่อวานครูอธิบายไปแล้วนะคะ ว่าลักษณะของการอยู่ท้ายคำเป็นอย่างไร เรามาดูนะลูกนะ 1.1 ตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวตัวเดียวก็คือมีตัวเดียว 2 ตัวการันที่เป็นพยัญชนะ2ตัว 2ตัวก็คือมี2ตัวเมื่อวานอธิบายไปแล้วนะ ถ้าคนที่เข้าเรียน 3 ตัวการันที่เป็นพยัญชนะและสระนะ และก็ ตัวการันที่เป็นพยัญชนะอยู่กลางคำนะ เมื่อวานลองนึกดูนะว่าคุณครูอธิบายไปแล้วนะคร่าวๆนะลูกนะ เอาล่ะ สำหรับบทร้อยกรองนี้เรามาดูว่าคำที่มีตัวการันมีกี่คำและมีคำอะไรบ้างนะคะเริ่มจากคำแรกวรรคแรกการันนั้นประหลาด ทันตคาตอยู่ข้างบน อักษรแปลกพิกลอย่ากังวลเสียหายไป คัมภีร์ของพระองค์ทรงนิพนธ์อย่าทุกข์ใจ พิมพ์ใส่ในเว็บไซต์ใครประสงค์ส่งอาจารย์ อนุรักษ์พิทักษ์สัตว์โทรทัศน์ทันเหตุการณ์ นักปราชญ์วิเคราะห์งานวันสงกรานต์สนุกดี นักเรียนสังเกตคำที่มีตัวการันว่ามีกี่คำและมีคำอะไรบ้างนะ เอาล่ะ มาดูเฟรมต่อไป เรามาดูกันว่าจากบทร้อยกรองนี้ตอบคำถามนะคะบทร้อยกรองนี้บอกให้รู้เรื่องอะไรคุณครูบอกแล้วเมื่อเราอ่านเรื่องสั้นก็ดีบทร้อยกรองสั้นๆนะ เราจะต้องสรุปองค์ความรู้ให้ได้ว่าเขาบอกถึงเรื่องอะไรนะดูสิเรามาดูเฉลยว่า เรื่องของคำที่มีตัวการันหนึ่งตัว คำที่มีตัวการันหนึ่งตัวนะลูกนะเรามาดูใหม่ว่า จากบทร้อยกรองนี้มีตัวการันหนึ่งตัวกี่คำนี่เห็นไหมนี่การันหมดเลยที่ครูชี้ นี่ก็ปีตัวการันการันหมดเลยเห็นไหมลูกเห็นไหมคะเป็นตัวการันหนึ่งตัวหมดเลยนะ เรามาดูเฉลยว่ามีกี่คำมี16คำเด็กๆดูนะมีคำว่าการันคำแรกคัมภีร์พระองค์นิคนทุกใจพิมพ์เว็บไซต์ประสงค์อาจารย์อนุรักษ์พิทักษ์สัตว์โทรทัศน์ เหตุการณ์นักปราชญ์วิเคราะห์สงกรานต์เห็นไหมลูกหนึ่งตัวหมดเลยทำไมถึงหนึ่งตัวก็นี่ไงอยู่หลังตัวสะกดหมดเขาเรียกหนึ่งตัวนี่นะหนึ่งตัวหมดเลยไม่มีสองตัวเลยเห็นไหมคะเขาเรียกว่าตัวการันหนึ่งตัวนะเมื่อวานอธิบายไปแล้วด้วยนะคะ เอาล่ะเขาถามต่อว่าพยัญชนะหรือตัวอักษรที่มีทัณฑฆาตกำกับอยู่จะมีผลต่อการออกเสียงหรือไม่ ตรงนี้เราต้องวิเคราะห์เองนะลูกนะว่ามีผลหรือไม่ ไม่นะคะไม่ออกเสียงนะก็คือไม่ออกเสียงนั่นเองเพราะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่นั่นเองนะคะเราจึงไม่ออกเสียงนะ เอาต่อไปนะคะมาดูคำว่าการันคำแรกเมื่อกี้ที่คุณครูเฉลยให้นะ คำว่าการันมีตัวอะไร การันมีตัวอะไรเป็นตัวการันตอเต่าการันเห็นไหมลูกต่อครูบันทึกคลิปอยู่นะลูกนะตอเต่าการันนะต่อไปถามต่อว่าตัวการันของคำว่าการันอยู่ในตำแหน่งใดของคำ คำว่าตำแหน่งใดเมื่อกี้อยู่ท้ายคำและกลางคำนะลูกนะเอาล่ะคุณครูเฉลย อยู่ท้ายคำนะปิดไมค์ค่ะลูกอาร์ตปิดไมค์ค่ะ คำว่าท้ายคำลูกดูนะท้ายคำก็คือสิ้นสุดตัวสะกดเมื่อไหร่คือท้ายคำนะ เห็นไหมคะนี่เห็นไหมนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะเอาละทีนี้คำว่าคัมภีร์คัมภีร์เราดูง่ายๆมีตัวอะไรเป็นตัวการันนะคะเราก็เห็นชัดอยู่แล้วก็เป็นรอเรือการันเห็นไหมคะเอาละเตรียมต่อไป ตัวการันของคัมภีร์อยู่ในตำแหน่งใดของคำนะคะก็มีสองตำแหน่งเมื่อกี้ท้ายคำกับกลางคำนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง นะคะท้ายคำกับกลางคำนะคะมาใหม่มาใหม่เอาละ ตัวการันอยู่ ท้ายคำนะลูกนะเห็นไหมลูกนี่คือท้ายนะลูกอยู่ท้ายนะทีนี้คำว่าพระองค์มีอะไรเป็นตัวการัน ก็มีคอควายนั่นเองนะลูกนะต่อไปคำว่าพระองค์อยู่ในตำแหน่งใดตัวการัน ก็อยู่ในตำแหน่งอะไรเหมือนกันท้ายคำเห็นไหมลูกท้ายคำนะ ถ้าท้ายคำก็คือลูกสังเกตง่ายๆเลยว่าสิ้นสุดตัวสะกดเมื่อไหร่ก็จะอยู่ตรงนั้นเลยเห็นไหมลูกอโองอองงองูเป็นตัวสะกดเราก็ใส่ท้ายคำเลยนะคะนี่คือลักษณะท้ายคำนะคะ นิพนธ์มีตัวอะไรเป็นตัวการันนะคะ ก็ทอทงการันไม่ยากเลยนะทีนี้คำว่านิพนธ์ตัวการันอยู่ในตำแหน่งใดก็ท้ายคำเหมือนกันนะตอนนี้คุณครูกำลังนำเสนอให้ลูก สังเกตคำที่มีตัวการันตัวเดียวและอยู่ท้ายคำนะลูกนะต่อไปคำว่าพิมพ์มีตัวอะไรเป็นตัวการันก็พอพานนะลูกนะต่อไปนะคะ ทีนี้คำว่าพิมพ์อยู่ในตำแหน่งใดตัวการันก็อยู่ท้ายคำนะพออีมอพิมพ์เห็นไหมลูกพออีมอพิมพ์สิ้นสุดตัวสะกดเมื่อไหร่เขาเรียกว่าท้ายคำนะคะเอาล่ะคำว่าเว็บไซต์ เว็บไซต์มีตัวอะไรเป็นตัวการันก็ต่อเต่าการันนี่ก็ท้ายคำเหมือนกันนะลูกนะ ท้ายคำเหมือนกันนะเอาล่ะต่อไป คำว่าประสงค์ก็เหมือนกันลูกเราดูง่ายๆก็มีคอควายการันนะ แล้วก็ตัวการันนี้ก็อยู่ท้ายคำนะลูกนะ สอโองอสงครูบอกแล้วว่าสิ้นสุดตัวสะกดเมื่อไหร่นั่นคือตัวการันทันทีนะลูกนะต่อไปคำว่าอาจารย์เห็นไหมลูก จออารอจารนะยอยักษ์การันแล้วก็ อยู่ท้ายคำเหมือนกันนะลูกนะเห็นไหมลูกอยู่ท้ายคำหมดเลยนะอนุรักษ์รออะกอรักตัวสอฤาษีเป็นตัวการันทำหน้าที่อยู่ท้ายคำเห็นไหมลูกรออะกอรักสิ้นสุดตัวสะกดเมื่อไหร่เขาเรียกว่าตัวการันอยู่ท้ายคำนะจะมี2ตัวหรือ1ตัวลูกสังเกตเอาเองแต่วันนี้คุณครูกำลังถ่ายทอดให้1ตัวหมดเลยเห็นไหมลูก1ตัวสอฤาษี อยู่ท้ายคำนะคะคำว่าสัตว์ก็วอแหวนการันเห็นไหมลูก ให้หลายตัวอย่างลูกจะได้เข้าใจง่ายๆนะลูกนะเห็นไหมลูกท้ายคำหมดเลยโทรทัศน์ ทออะสอทัศน์สอฤาษีสอสาราเป็นตัวสะกดนะเอาล่ะนี่ก็อยู่ท้ายคำหมดเลยเห็นไหมคะที่คุณครูเฉลยมาเนี่ยเป็นท้ายคำหมดเลยนะคะนี่คือฟิล์มเห็นไหมลูกนอนเนนกลัน อยู่ท้ายคำแล้วก็นักปราชญ์ปรอาชชอช้างเป็นตัวสะกด นะคะสิ้นสุดตัวสะกดก็เป็นตัวการันหนึ่งตัวนะคะนี่คือลักษณะของคำที่มีตัวการันท้ายคำนะลูกนะ คุณครูให้หลายตัวอย่างหน่อยลูกๆจะได้ เห็นชัดขึ้นนะวิเคราะห์อยู่ท้ายคำนะลูกนะเอาล่ะต่อไปคำว่าสงกรานต์เห็นไหมลูกกรอานกรานตอเต่าเป็นตัวการันตัวเดียวแล้วก็อยู่ท้ายคำเพราะสิ้นสุดตัวสะกด ก็อยู่ท้ายคำนะนี่คือลักษณะของชนิดที่หนึ่งเอาล่ะเฟรมนี้บอกว่าสรุปได้ว่าการันหนึ่งตัว การันหนึ่งตัวคืออะไรคือตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงหนึ่งตัวนั่นเอง นะคะมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้หรือเรียกว่าตัวการันที่เป็นพยัญชนะตัวเดียวคำเมื่อกี้นะคะในเฟรมเมื่อกี้นะลูกนะลูกดูนะการันหนึ่งตัวเห็นไหมลูกนี่คือตอเต่าการัน มีการันหนึ่งตัวไม่ออกเสียงแสดงว่าเป็นประเภทที่หนึ่งคือคำที่มีตัวการันหนึ่งตัวนะลูกนะเอาล่ะนี่คุณครูย้อนมาให้ดูจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเรียกว่าการันหนึ่งตัวนะคะไม่ออกเสียงนะพยัญชนะตัวการันตัวเดียวนะคะไม่ยากเลยนะ ทีนี้คำที่มีตัวการันท้ายพยางค์ที่มีพยัญชนะตัวเดียวคุณครูแยกมาให้เด็กๆดูเห็นไหมลูกนี่คอควายการันคอควายการันนะเขาเรียกว่าคอควายการันนะลูกนะ แล้วก็คุณครูก็สั่งให้นักเรียนสังเกตดูคุณครู ยกตัวอย่างมาบางคำนะถ้าถามว่ามีเยอะไหมในพจนานุกรมมีเป็นร้อยเลยลูกมีเป็นร้อยเลยเอาล่ะมาดูตัวอย่างพระองค์นี่ตัวเดียวเห็นไหมลูกคอควายประสงค์คอควายการันรณรงค์เห็นไหมลูก ดุริยางค์ธรรมรงค์อนงภุชงค์ภวังค์สวรรค์ ไตรรงค์ยัตถิพังธุดงค์รังสรรค์สร้างสรรค์พระขันสวรรค์จตุรงค์บิตุรงค์ปรางสุพางสตางปริสดางศิวลึงอุโมงค์นักเรียนคะคำบางคำนักเรียนไม่คุ้นเคยนะ เราไม่คุ้นกับคำบางคำนะเพราะว่าคุณครูได้เลือกคำให้เด็กๆได้อ่านหลายคำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆได้เรียนรู้คำอื่นไปด้วยนะเหมือนคำว่าสวรรค์เราเจอกันบ่อยใช่ไหมคะ พอคำว่าศิวลึงเราไม่ค่อยได้เจอเห็นไหมลูกคุณครูนำคำหลายๆคำมาให้ลูกดูนะนี่คือคอควายกาลันที่มีพยัญชนะตัวเดียวเห็นไหมลูกถ้าตัวเดียวตัวเดียวหมดเลยนะเอาละมาดูเฟรมต่อไปนะ ยอยักษ์กะลันเมื่อกี้คอควายทีนี้ยอยักษ์กะลันดูนะลูกนะคุณครูนำตัวอย่างคำมาแพทย์ทรัพย์เถาวัลย์ถวัลย์สวนีอาจารย์อัศจรรย์กาบโจทย์ ทิพย์ไปรษณีย์ภาค พิรมมนุษย์วิลาวันกรองราชศูนย์สิทธิ์อนุสาวรีย์อินทรีย์ทัศนีพาณิชย์มโนรมรื่นรมระดาวันวิสัญชนีโศกสันสัตบุตรซื่อสัตย์สุรีปราโมท ยังมียอยักษ์การันอีกหลายคำที่คุณครูไม่ยกตัวอย่าง คุณครูยกตัวอย่างแค่บางคำให้เด็กๆได้รู้ว่าอ๋อนี่คือยอยักษ์การันที่มีตัวการันตัวเดียวนะ ต่อไปมีตัวอะไรการันอีกตอเต่าการันตอเต่าการันนะมาดูคำว่าอะไรสวดมนต์เห็นไหมลูกตอเต่าการันหุ่นยนต์ การันอนันต์โรกันนิมนต์ ลิฟสกุลอรหันต์อรหันต์ประยุกต์ภควันป่าหิมพานต์วสันต์วรรณยุกต์สงกรานต์อหิวาโคบอนอาทิตย์สุขสันต์ลิกไนท์ดราฟนรการสาร คำบางคำลูกอาจจะไม่คุ้นเคยนะไม่เป็นไรนะลูกนะแค่ให้ลูกรู้ว่าอ๋อคำนี้มีตอเต่ากะลันเห็นไหมลูกเป็นพยัญชนะตัวเดียวหมดเลยนะเอาละเฟรมต่อไปนะคะ นอนเนนกะลันลูกนอนเนนกะลันที่มีพยัญชนะนอนเนนกะลันเช่นคำว่าอุปกรณ์สมบูรณ์เหตุการณ์อนุสรณ์เห็นไหมโรงเรียนเราบุญเลิศอนุสรณ์เห็นไหมลูกสัมภาษณ์พิจารณ์วิจารณ์สังหรณ์สหกรณ์อารมณ์อุทธรณ์ปฏิกรณ์พยากรณ์ไวยากรณ์อาภรณ์บริบูรณ์กษาปนะคะนี่คือคุณครูยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนนะลูกนะเฟรมต่อไป เฟรมต่อไปนอหนูการันนอหนูการันเช่นคำว่าเทศเห็นไหมลูกประโยชน์นอหนูเห็นไหมลูกพฤหัส วิสัยทัศน์ไวยพจน์สุทัศน์คติพจน์ นพรัตน์ไกรรัตน์นิวัฒน์ประสาทอันนี้อ่านว่าประสาทนะลูกนะพหูพจน์พิพัฒน์พิสูจน์เนี่ยเราเห็นกันบ่อยคำนี้นะวิโรธรุ่งโรจน์นิวายนิธรรมาสเงินดาวประเวศนิเวศแล้วก็เชานี่เชานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตด้วยนะคะว่ามีคำอะไรบ้างนะที่เป็นนอหนูกะลันนะ ต่อไปหอหีบกะลัน สัปดาห์เห็นไหมลูกสงเคราะห์วิเคราะห์อนุเคราะห์มโนราวิพิรุณวิวาสายันราชสีนี่เห็นบ่อยคำนี้ราชสีหอหีบกะลันเจ้าเล่ห์เสน่ห์สิงห์อุตสาสันนะคะเอาล่ะนี่คือคำที่มีหอหีบกะลัน มีอีกเยอะนะคุณครูเลือกมาบางคำนะคะ สอฤาษีกะลันนะลูกนะมีคำว่าประจักษ์ที่เราเห็นกันบ่อยนะอนุรักษ์อภักษ์บริรักษ์อภิรักษ์พิทักษ์ราชพฤกษ์ฤกษ์วิจักรวายุพักษ์ปรปักษ์ยักษ์เห็นไหมคำนี้เห็นบ่อยเลยนี่คือ สอฤาษีกะลันนะยังมีอีกเยอะนะคะ ต่อไปทอทหารคุณครูเลือกมาบางคำดูคำว่าศัพท์เห็นไหมลูกคำศัพท์โทรศัพท์ใช้เหมือนกันเลยสมานฉันท์เอกฉันท์อภินันท์อานนท์อันนี้ส่วนมาก ชอบเป็นชื่อคนนะลูกอานนท์นะต่อไปนะ ถอถุงกลันมีคำว่ามัธยัสถ์มัธยัสถ์อดออมนะลูกหัตถ์แปลว่ามือนะลูกนะพฤหัสนะแล้วก็โบสถ์นะนี่คือคำที่ใช้ถอถุงกลันนะมีอีกนะแต่คุณครูพยายามเลือกคำที่นักเรียนคุ้นเคยรู้จักนะคะ ทอทงกลันมีคำว่านิพนธ์เห็นไหมลูกนิพนธ์เสาวคนสุคนกุมภาพันธ์เห็นไหมเราใช้ทอทงกลันนะเดือนกุมภาพันธ์ สัมพันธ์กลยุทธ์ผลลัพธ์ดับขันประพันธ์ปฏิพัฒน์สกลเบญจขันธ์พิสุทธิยุทธ บางคำก็ไม่คุ้นนะลูกนะแต่ให้เรารู้ว่าเป็นตัวทอทงกลันนะสอสาราก็มีคำว่าวงเห็นไหมลูกคงราชวงศ์สมพงษ์อนุพงษ์อนุวงศ์ไกรยางแล้วก็องค์นะ องค์เนี่ยไม่ใช่คอควายกลันอย่างเดียวนะลูกมีองค์สอสาราการันด้วยนะ จะมีคำศัพท์อยู่ในพจนานุกรมนะลูกนะ ต่อไปทอมณโฑการันเช่นโทษทัน ภาคทันเห็นไหมลูกผลิตภัณฑ์เห็นไหมนี่ผลิตภัณฑ์สิ่งของสุขภัณฑ์เกณฑ์กฎเกณฑ์ เกาทันน้ำจันบริภัณฑ์โภคภัณฑ์ราชทัณฑ์กันแล้วก็สันนะนี่คือคำที่มีทอมณโฑการันนะที่เราเห็นบ่อยๆเช่นคำว่าเกณฑ์หรือกฎเกณฑ์นะลูกนะนี่คือเราจะเห็นบ่อยนะ ต่อไปนะคะ รอเรือการันเช่นคำว่าไดโนเสาร์เห็นไหมลูก คอมพิวเตอร์เตอร์เสาเบอร์เห็นไหมลูกเบอร์โทรศัพท์เบอร์กันนิกาคือดอกไม้นะลูกนะคัมภีร์มิเตอร์เรดาร์อมรรัตน์เห็นไหมนี่ชื่อครูอมรรัตน์เห็นไหมลูก กีตาร์เห็นไหมกีตาร์รอเรือเนี่ยเป็นภาษาต่างประเทศนะแชร์ก็ต่างประเทศศุกร์ก็คือวันศุกร์เบียร์มอเตอร์เลเซอร์วิลานี่แปลว่าแมวนะอ่านว่าวิลานะ เฮลิคอปเตอร์เห็นไหมลูกคำเหล่านี้นะรอเรือการันถามว่ายังมีอีกไหมมีอีกเยอะที่คุณครูไม่ได้นำมานะ ต่อไปอันนี้มีไม่มากปอปาการันเช่นคำว่ากันสแตมเห็นไหมลูกสแตมวันก่อนเมื่อวานนะเสนอไปเมื่อวันอังคารธนูศิลป์นาฏศิลป์ สอเสือเช่นคำว่าฟิลเลนมหิงอานิสงส์อานิสงส์นะลูกนะ ปราด ยอผู้หญิงก็มีคำว่าปราดมาโนดนะแล้วก็ลอลิงก็คำว่าเมรถเมลูกที่เราเรียนไปเมื่อวันอังคารคลอโรฟิลแอลกอฮอล์แล้วก็ไมอย่างนี้ไมนี่คือเข็มไมนะไม่ใช่ไมโครโฟนนะไมระยะเวลาระยะนะลูกนะ ต่อไปทอสำเภาก็คำว่าครรภ์ครรภ์แปลว่าท้อง กลุ่มนี้ก็ย่อมาจากกุมภาพันธ์นะราชินูปถัมภ์จตุสดมอุปถัมภ์อารัม ต่อไปดอชดาก็มีคำว่าวิสิตสิทธิอนุสิทธิ์นะคะแล้วก็ตอประตักสริตอุกฤษคำเหล่านี้นะคุณครูดึงมาจากพจนานุกรมนะเด็กๆต้องสังเกตด้วยนะคุณครูดึงมาจากพจนานุกรมนะคะต่อไปถอฐานฐานเช่นคำว่าโอดปิดไมค์ค่ะใครเปิดไมค์คะออโต้ปิดไมค์ค่ะ โอดกนิษฐ์ไวยกูลเศษทศกัณฐ์โสภิตประดิษฐ์ปรเมศวิสิทธิ์คำที่เราเห็นบ่อยๆคือคำว่าประดิษฐ์นะคะกับทศกัณฐ์เนี่ยในเรื่องอะไรคะพระรามนะลูกนะต่อไปขอไข่มีไม่กี่คำเองนะคำว่าทุกข์ทุกความทุกข์ปาติโมกข์แล้วก็ซิกอันนี้คือศาสนานะลูกนะ นี่คือคำที่คุณครูยกตัวอย่างมานะ ต่อไปกอไก่ลูกดูกอไก่เป็นยังไงคะ บรรยงบันเดาะบัลลังก์ลูกบาศก์โจทย์แบงค์มัคคุเทศก์ วันองค์เห็นไหมคำว่าองค์เนี่ย มีทั้งกอไก่กะลันมีทั้งคอควายกะลันมีทั้งสอสารากะลันนะคะ ความหมายจะไม่เหมือนกันนะลูกนะอันนี้เราก็ต้องไปดูในพจนานุกรมนะคะ ต่อไปคำว่าปอน ปอนดอเด็กนะครับ คุณครูบันทึกอยู่ลูกคุณครูบันทึกคลิปอยู่ครับดอเด็กกะลันนะลูกดูนะคำว่าปอนนี่เป็นภาษาต่างประเทศเงินปอนไหมฮอลแลนด์เนี่ยประเทศฮอลแลนด์นะอันนี้จริงๆแล้วมีไม่มากดอเด็กนะต่อไปวอแหวนคำว่าโชว์ โชว์การแสดงโชว์วัยเยาว์วัยเยาว์ที่ครูให้ทำในแบบฝึกหัดนะนี่คือวัยเยาว์เรือสินเทาแล้วก็สัตว์นะคะนี่คือคำที่มีตัวการันตัวเดียวหมดเลยนะต่อไป เอาล่ะ เมื่อกี้คุณครูได้ถ่ายทอดคำที่มีตัวการันตัวเดียวให้เด็กๆดูนะเด็กๆสังเกตดูว่า ทำไมเราเรียกถึงตัวการันตัวเดียวเอาคุณครูย้อนกลับมา นะตัวการันตัวเดียวคำว่าตัวการันที่มีพยัญชนะตัวเดียวสังเกตดูว่าตัวเดียวหมดเลยเห็นไหมลูกสิ้นสุดตัวสะกดก็จะเป็นตัวเดียวหรือสิ้นสุด พยัญชนะสระก็จะเป็นตัวการันตัวเดียวเห็นไหมลูกมัคคุเทศก์ทอเอสอเทศตัวการันตัวเดียวหมดเลยนะคุณครูกำลังให้เด็กๆดูว่าตัวการันตัวเดียวนะคะวันนี้ไม่ได้มีตัวอื่นนะไม่ได้มีสองตัวนะนี่คุณครูยกตัวอย่างนะคะสังเกตดูเห็นไหมอโอสอโอสอฐานฐานเป็นตัวการันเห็นไหมลูกทออุกอทุกขอไข่เป็นตัวการันนะตัวการันตัวเดียวหมดเลยนะเอาละคุณครู ไปแล้วนะกลับไปเหมือนเดิมนะไปปัจจุบันทีนี้มาดูคำในบท ร้อยกรองนี้เป็นตัวการันหมดเลยนะนักเรียนดูนะ ดูคำแรกนะเช็คไปด้วยกับคุณครูนะว่าเขียนอย่างไรนะคะ ทอนาโด กลยุทธ์โทรทัศน์เห็นไหมตัวการันหมดเลยเกียร์ซื่อสัตย์คติพจน์เก้าโกสินทร์ ข้าวบาเล่การ์ตูนช้างคะชิน ลิงกะบินกลศาสตร์กรรมพันธุ์ พระชาพรกิติศักดิ์กายสิทธิ์น้องกะนิดกาบการโชสวรรค์ จตุรงคเชนเจริญพันธ์เกณฑ์เกาทันเคาน์เตอร์อนินทรีย์ คุณศัพท์ชัยพฤกษ์คฤหาสน์ คริสต์มาสเจ้าเล่ห์ราชสีห์ฉันทลักษณ์โทรศัพท์กรณี อัศเจรีคอโรฟอร์มธรณินนักเรียนคะนักเรียนดูในเฟรมนี้นะลูกนะมีทั้งตัวการัน1ตัวและตัวการัน2ตัวนะคะแต่คุณครู ไม่ได้อธิบายให้ลึกในเรื่องตัวการัน2ตัวนะเพราะคุณครูมีเนื้อหาต่อในวันต่อไปนะ ตัวการัน2ตัวลูกมาดูตัวอย่างตัวการัน2ตัวเช่นคำว่าคุณครูหาก่อนเช่นคำว่า มาดูคำว่ากลศาสตร์ลูกดูนะสออาสอสออาสอนี่คืออ่านว่าศาสตร์ คุณครูบอกแล้วสิ้นสุดตัวสะกดเมื่อไหร่เติมตัวการันทันทีนะคะ ตอเต่ารอเรือเป็นตัวการันเห็นไหมลูกเขาเรียกว่าตัวการัน2ตัวนะมาดูคำว่าโกสินทร์เห็นไหมลูกสออีนอสินสออีนอสินสิ้นสุดตัวสะกดก็คือตัวการันเห็นไหมทอรอเป็นตัวการันนี่คือตัวการัน2ตัวนะคะนี่คุณครูพยายามแยกให้เด็กๆเห็นนะคะ แล้วก็มีอีกไหม2ตัว นะมาดูคำว่าลักลูกลักลออะกอลักนี่คือ สิ้นสุดตัวสะกดเมื่อไหร่ก็เป็นตัวการันแสดงว่าตัวการันคือสอนอการันนะเห็นไหมคะนี่คือตัวการัน2ตัวนะส่วน1ตัวก็ไม่ยากเนี่ย1ตัวโทรทัศน์นะคะเนี่ยเกียร์กอเอียเกียรอเรือการันเห็นไหมลูกสออาตอสัตยอยักษ์การันนะถามว่าวันนี้ตัวการัน1ตัวตัวการัน2ตัวเด็กๆเข้าใจไหม เข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะพิมพ์มาได้เลยลูก เข้าใจไหมลูก โอเคเยี่ยมมากเลยนะ โอเคปิดไมค์ก่อนลูกปิดครับปิดไมค์เลยลูกเก่งมากครับคุณครูบันทึกอยู่นะครับโอเคลูกขอบคุณมากครับเอาล่ะคุณครูอธิบายเรื่องตัวการัน1ตัวกับ2ตัวไปให้แล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอ๋อไม่ใช่อาทิตย์หน้าเราจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของตัวการันที่อยู่กลางคำนะลูกนะเอาล่ะวันนี้คุณครูคิดว่าคุณครูอธิบายนักเรียนไปนะชัดเจนแล้วนะเด็กๆนะเอาล่ะคุณครูอยากให้เด็กๆได้มีความสุขในการเรียนนะเด็กๆลองพิมพ์ตัวการันคำที่มีตัวการันไหมคุณครูดูหน่อยเร็ว พิมพ์เลยลูกเด็กๆได้คำอะไรบ้างอย่างเช่น เด็กๆอยากพิมพ์คำว่าโทรทัศน์เอาพิมพ์มาเลยคุณครูให้คะแนนเอาดูที่ใครพิมพ์เป็นบ้างในห้อง รอคำตอบอยู่ครับพิมพ์เลยครับ เวลา5 นาทีค่ะมาแล้วไปรษณีย์สวรรค์มาแล้วมาแล้วเยี่ยมมากเลยโอเคอัศจรรย์นิรันดร์โทรศัพท์ พี่พิมพ์มาด้วยพี่อย่านั่งหัวเราะอยู่พี่แล้วยังพิมพ์มาเร็วพี่ โทรทัศน์สวรรค์โทรศัพท์เอาคำอื่นบ้างคำอื่นบ้างที่คุณครูอธิบาย โอเคการ์ตูน อาจารย์โทรศัพท์ คุณครูดูอยู่นะโทรทัศน์ณัชชาสุขแก้วมนทิรายงยุทธชื่อผู้ปกครองนะขอโทษด้วยนะคุณครูไม่รู้นักเรียนพระสงฆ์โอเครถยนต์นะคะ โอเคโอเคนะ เอาล่ะแสดงว่าเด็กๆเข้าใจแล้วนะวันนี้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูการบ้านนะเด็กๆนะการบ้าน ไม่ยากเลยเห็นไหมลูก ให้นักเรียนนำตัวการันที่กำหนดให้ต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างแสดงว่าเด็กๆต้องลอกโจทย์นี่คือโจทย์ คำสั่งแล้วลอกตัวการันลงไป แล้วก็ข้อหนึ่งเด็กก็เขียนเลยว่าประโยชน์คำว่าประโยชน์ใช้อะไรการันนี่คุณครูมีให้เลือกเห็นไหมเอาล่ะวันนี้คุณครูสอนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเคเข้า